รู้ชีวิตศึกษาวิชารู้ถึงปัญญานำพาชีวิตนั่นแหละคือเรื่องของการไม่เกิด ถ้ายังทำบุญสุนทานยังสะสมยังอบรมยังอะไรต่ออะไรอยู่นี่เป็นเหตุปัจจัยของการเกิดไหม เป็นทั้งนั้นเลย เป็นเหตุปัจจัยของการเกิดเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงรู้อย่างนี้ก็เลยทรงชี้ไปที่ มัคคาปฏิปทาหนทาง8อย่างมัคคาปฏิปทาเริ่มต้นจากอะไรหนึ่งก็คือความเห็นชอบสองก็คือดำริชอบสามเจรจาชอบสี่ก็คือความการงานชอบความเพียรชอบในการงานชอบเลี้ยงชีพชอบแล้วก็ความเพียรชอบสติชอบแล้วก็สมาธิชอบ ใน8อย่างนี้มันเป็นหนทางที่จะทำให้ไม่เกิด ใน8อย่างนี้เป็นหนทางที่ทำให้ไม่เกิดแล้วหนทางที่ทำให้เกิดมันจบลงตรงสุดท้ายข้อแรกเลยก็คือ ความเห็นตรงถูกต้องที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ทำอะไรที่จะไม่เป็นเหตุปัจจัยแห่งกรรมที่จะมีปฏิสัมพันธ์ผูกพันธนาการซึ่งกันและกันระหว่างเราเขาสัตว์บุคคลตัวตน เพราะว่าเห็นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเขาชมเราก็ไม่จำเป็นต้องยิ้มเขาตีเราก็ไม่จำเป็นต้องด่าอย่างนี้คนที่ทำได้อย่างนี้เท่านั้นแหละจึงจะเรียกว่าไม่เกิด เขาชมเราไม่จำเป็นต้องยิ้มเขาตีเราก็ไม่ด่านี่แหละเขาเรียกว่าคนอย่างนี้เท่านั้นจึงจะเรียกว่าอยู่ในมัคคาปฏิปทาเห็นสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แล้วมีความเห็นอันตรงถูกต้องว่าสรรพสิ่งในโลกเกิดขึ้นในเบื้องต้นเขาชมเราเขาอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ ไอ้คนที่ชมเรามันก็ต้องตายไอ้คนที่ถูกชมอยู่ได้ไหม ก็ไม่ได้ก็ตายไอ้คนด่าเราตายไหม คนผู้โดนด่าก็ แล้วทำยังไง อุเบกขาลมคือวางเฉยในสิ่งทั้งปวงนี่ นั่นแหละคือคนคนนั้นที่จะไม่เกิด ถ้ายังดีใจเมื่อเขาชมเสียใจเมื่อเขาด่ายังมีความรู้สึก เป็นสุขอรุ่มอรวย แม้แต่การ นินทาว่าร้ายนิยมชมชอบ ให้สรรพสิ่งสิ่งของเหล่านี้เป็นเหตุปัจจัยของการเกิดทั้งนั้นเลย เห็นไหมเป็นเหตุปัจจัยของการเกิดทั้งนั้น รักษาศีลเนี่ยเกิดไหม เกิดนะ ทำบุญเกิดไหมเกิด รักษาศีลทำบุญเนี่ยเกิดภาวนาเกิดไหม ภาวนาเนี่ยมันเป็นเหตุปัจจัยของการไม่เกิดหรอก
แต่ว่าถ้าไม่สวดมนต์ก็
เพราะภาวนานี่มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะให้รู้ถึงปัญญาไง พอมีปัญญาแล้วก็จะรู้ชัดว่าไม่รู้จะทำไปทำไม ไม่รู้จะสั่งสมไปทำไมไม่รู้จะมีไปทำไม ไม่รู้จะได้ไปทำไม ไม่รู้จะอยู่ทำไมสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าจะเกิดทำไม คำว่าไม่รู้จะเกิดทำไมถ้าไม่มีคำตอบอยู่ในตัวเองไม่ใช่ไม่รู้เพราะไม่รู้แต่ไม่รู้เพราะรู้ถึงที่สุดแล้วว่าแม้เกิดมาที่สุดมันก็ต้องตาย อย่างนี้เขาเรียกว่าผู้มีความเห็นอันแจ้ง มีความเห็นอันตรงสอดคล้องกับความเป็นจริงว่าที่สุดคุณหามาตั้งเยอะ เอาไปได้ไหม ได้ มีบ้านหลังใหญ่อย่างดีก็นอนแค่หลับ มีอาหารเต็มโต๊ะอย่างดีก็กินแค่อิ่ม มีรถคันใหญ่อย่างดีก็ไปถึงต้นทางปลายทางเท่านั้นเองมันไม่มีอะไรคำตอบที่มากกว่านี้อย่างนี้ถ้าเข้าใจอย่างนี้มันก็จะตรงกับคำสอนที่หลวงปู่สอนไว้เมื่อ30 กว่าปีที่แล้วว่า รู้จักสมมุติ ใช้สมมุติ ให้ได้สมมุติ รับประโยชน์จากสมมุติแล้วก็ให้ประโยชน์กับสมมุติท้ายที่สุดอย่ายึดติดในสิ่งที่เป็นสมมุติอย่างนี้เป็นต้น เหล่านี้คือมัคคาปฏิปทาข้อแรกเลยด้วยความเห็นว่าทุกสรรพสิ่งในโลกเป็นสมมุติ เมื่อเข้าใจตามความหมายนี้แล้วมันก็ต้องถือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ไอ้คำว่าสัมมาทิฏฐิไม่ใช่เห็นแค่นี้อย่างเดียวนะ นอกจากเห็นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้ดีชั่วเลวยาวเห็นว่าทำดีได้ดีเห็นว่าทำชั่วได้ชั่วเห็นต่อมานี่เขาเรียกว่าเห็นพื้นๆนะเขาเรียกว่าเห็นในชั้นอนุบาล ไอ้เห็นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกรรมจำแนกสัตว์ให้ดีชั่วเลวหยาบนี่เขาเรียกว่าเห็นในชั้นอนุบาลเรียกว่าสมมุติบัญญัติ ถ้าเห็นในชั้นสูงขึ้นมาขยับเป็นปรมัตถบัญญัติหรือบัญญัติที่ไม่ต้องบัญญัติเลยนั้นก็คือเห็นว่าสรรพสิ่งในโลกเป็นของว่าง บุญก็ว่างบาปก็ว่างดีก็ว่างชั่วก็ว่างมันว่างไปหมดมันเป็นของว่างปราศจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาและสิ่งของอย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นโดยปรมัตถสัจจะ ถ้ายังเห็นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้ดีชั่วเร็วยาวคุณต้องทำกรรมดีเอาไว้นะอย่าทำกรรมชั่วอย่างนี้ยังถือว่าเป็นคำสอนของพวกอนุบาลเนี่ย ถ้าคำสอนชั้นปรมัตถสัจจะก็ต้อง ว่างหมด ทุกเรื่องสรรพสิ่งไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีเราไม่มีเขาอย่างนี้แหละจึงสร้างเหตุปัจจัยไม่ให้เกิด เข้าใจความหมายไหมนี่คือหลักของสัมมาทิฏฐินี่ดำริชอบข้อที่สอง ไม่ใช่ดำริที่จะไม่ทำชั่วแล้วทำดีไม่ใช่แค่ดำริอย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นโลกียะดำริ เป็นกามาวจรดำริอยู่ยังเกิดมาเป็น ภูมิของพวกกามาวจรก็คือพวกสวรรค์ สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและมนุษย์อยู่ แต่ถ้ายังเป็นถ้าจะขยับจากกามาวจรดำริมาเป็นโลกุตระดำริคือดำริว่า ทำอย่างไรจะทำให้เกิดนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในราภในยศในเกียรติในศักดิ์ศรีในชื่อเสียงในนินทาในสรรเสริญในสัมผัสในสุขในทุกข์ แม้ที่สุดเบื่อหน่ายในความกำหนัดยินดีในสิ่งที่ตนมีตนได้ เบื่อหน่ายในสรรพสิ่งที่มีอยู่เป็นตัวกูของกูมันเขาเรียกว่านิพพิทาญาณ ญาณแปลว่าปัญญาปัญญาเห็นแล้วเกิดความเบื่อหน่าย ทีนี้มันก็จะถึงความหมายของคำว่าโคตภูญาณ ญาณข้ามภพข้ามชาติ เบื่อไปยังข้ามภพข้ามชาติชาตินู้นก็ไม่ดีชาตินี้ก็ไม่ดีชาติไหนไหนก็ไม่ดีเพราะมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสุดท้ายก็ตัดทุกชาติที่มีอยู่หมดอย่างนี้ นั่นจึงเรียกว่าสมควรจะเขาเรียกว่าอะไรปฏิญาณว่าตัวเองจะไม่เกิดแต่ถ้ายังมีเรื่องที่จะต้องยึดต้องแบกต้องหามต้องผูกต้องพันธนาการต้องวิเคราะห์ต้องคิดต้องสนับสนุนต้องส่งเสริมต้องยอมรับต้องปฏิเสธ ยังชมอยู่ยังนินทายังด่าดีเสียใจโดนชมดีใจ ไม่ได้อย่างนี้มันต้องมาเกิด อีกหลายรอบพันวัฏจักรแล้วมันถึงจะได้หมดจากความไม่เกิดอย่างนี้เป็นต้นแม้น องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนวิถีแห่งความไม่เกิดเอาไว้เนี่ย มันมี อยู่ไม่เกิน8ชนิดหนึ่งใน8ชนิดก็สำคัญที่สุดคือเห็นตรงถูกต้องเรียกว่ารู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงเห็นตรงถูกต้องรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงเห็นตรงถูกต้องรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงท่องเอาไว้อย่างเงี้ย เห็นตรงถูกต้องรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงเห็นตรงถูกต้องรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงมันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ในมรรคามีองค์8ประการ เห็นตรงถูกต้องรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงเห็นตรงถูกต้องรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริง เห็นว่าผัวเป็นผัวเรา ลูกเป็นลูกของเราสมบัติเป็นของเรา อย่างนี้เรียกว่าเห็นตรงถูกต้องไหม ถ้าตรงถูกต้องก็ต้องฆ่าผัวมาจากท้องแม่ อ้าวอย่างนี้เขาเรียกว่าตรงถูกต้องของกูล้วนๆเลยเนี่ยเพราะกูหิ้วมาแต่ท้องเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกว่าตรงถูกต้องไอ้นี่ยังต้องมาหาเอาข้างหน้าอย่างนี้เขาเรียกว่าตรงถูกต้องไหมหามาแล้วมันเชื่องไหมโอ้โหขุนมันเท่าไหร่ทำให้มันกินขนาดไหนมันยังไปตีกอล์ฟรอบดึกได้เลย ไปไหนมาไปตีกอล์ฟ ไม่รู้ว่ากอล์ฟลงหลุมไหนล่ะมันก็ไปของมันแหละ ก็มันไม่เห็นไม่ตรงไม่ถูกต้องไม่รู้จักไม่เข้าใจไม่เต็มไปตามความเป็นจริงแล้วความเป็นจริงมันคืออะไรความเป็นจริงของมันก็คือมันไม่มีตัวตนไง มันไม่มีตัวตนทุกอย่างมันว่าง เราไม่มีผัวอยู่ได้ไหม ใครบอกอยู่ไม่ได้ยกมือ เดี๋ยวคุณจะได้หาให้ ไม่มีเมียอยู่ได้ไหม ไม่มีลูกอยู่ได้ไหม มันอยู่กันได้ด้วยเหตุปัจจัยของกรรมหล่อเลี้ยงอยู่แล้ว แต่ที่มามีอยู่นี่ก็คือมาทำอะไรใหม่ มาทำกรรมใหม่ ใครบอกว่าฉันไม่มีผัวฉันอยู่ไม่ได้ถามทำไมอยู่ได้ก็ผัวเลี้ยงฉันไม่ถูก ไม่ตรงไม่ถูกต้องไม่รู้จักไม่เข้าใจไม่ตามความเป็นจริงเพราะแม้คุณไม่มีผัวกรรมก็เลี้ยงคุณอยู่แล้ว คุณต้องมาสุขมาทุกข์มาได้มาเสียไอ้การที่คุณไปได้ผัวมาใหม่เนี่ยกลายเป็นว่าคุณเพิ่มกรรมมากขึ้น พูดอย่างนี้แกกับฉันเลิกกันเถอะเดี๋ยวกลับไป ไปบอกไม่ต้องมีผัวแล้วฉันไม่มีแล้วผัวตายไปหมดแล้วลูกก็โตแล้วเดี๋ยว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยช่างมัน แต่อยากจะบอกว่าเห็นตรงถูกต้องรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงเนี่ยโดยความหมายนี้เท่านั้นแหละจึงจะถือว่าเป็นผู้ไม่เกิด แล้วก็เห็นตรงถูกต้องรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงมันมาจาก การ เรียนรู้ชีวิต ศึกษาวิชา รู้ถึงปัญญา นำพาชีวิต แล้วเรียนรู้ชีวิตคืออะไรชีวิตใครอ่ะ ชีวิตคนอื่นไม่ใช่แต่ชีวิตเราเองชีวิตเราเอง ที่เราเห็นตรงถูกต้องรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงเนี่ยโดยความหมายนี้เนี่ยไม่ใช่ไปเห็นตรงถูกต้องรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงในชีวิตคนอื่นนะ แต่มันเห็นตรงถูกต้องรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงในชีวิตของ ตัวเราเอง มันเริ่มต้นจากตัวเองก่อนเปลี่ยนคนอื่นยากเปลี่ยนตัวเองไม่ลำบาก รู้จักคนอื่นทุกยากรู้จักตัวเองง่ายมากอย่างเงี้ย เป็น นี่คือหลักของข้อแรกเลยสัมมาทิฏฐิ ดำริที่จะออกจากไม่ใช่ดำริที่จะออกจากทำชั่วแล้วมาทำดีอย่างเดียวไม่ใช่นี่ยังถือว่าเป็นดำริขั้นปฐม ขั้นอนุบาลมันต้องดำริที่จะรู้สึกได้ว่า สัตว์โลกทั้งปวง ไม่มีตัวตน สรรพสิ่งในโลกไม่ใช่ของจริงเป็นมายาการ มันต้องดำริให้ได้ถึงขั้นนี้เลยล่ะเรียกว่าปรมัตถสัจจะ แต่ถ้าเดิมดำริว่า วันนี้เราไปใส่บาตรพรุ่งนี้เราไปฟังธรรมปรือเราไปรักษาศีลดำริอย่างนี้ถูกไหม ถูก แต่มันถูกในชั้นโลกียสัจ ไม่ใช่ชั้นปรมัตถสัจผู้ดำริอย่างนี้ยังไม่สามารถตัดชาติภพ ยังกลับมาใช้บุญใช้กรรมอยู่ใช่ไหมสมมุติดำริจะใส่บาตร แล้วไปใส่ตามนั้น ตายไปแล้วได้บุญหรือบาป บุญบุญก็ต้องไปเป็นเทวดา สมมุตินะตีต่างพอใส่บาตรปั๊บปลาทูไม่ไหม้ หนึ่งเข่ง ไข่เค็มซีกหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ถ้า ก็ใส่ไม่ไหมอิ่มเอิบปลาบปลื้มปิติยินดีเสร็จแล้วเดินกลับไปเกิดเป็นลมตายใจนึกถึงกูได้ใส่บาตรพระ ไปสวรรค์เห็นไหมยังต้องเกิดอยู่ ใส่บาตรจบแล้วเดินกลับบ้าน องค์นี้ไม่เคยเห็นหน้าเลย มาอย่างไงวะ ถ้าจะเก๊แน่ๆเลยว่ะแม่เสียดายดูสิกูสาเลือกปลาทูตัวใหญ่ลักหัวมันใส่บาตรพระ ดันมาเอาปลาทูตัวใหญ่กูไปกินแล้วแถมเป็นเก๊อีกเกิดเป็นลมตาย ไม่ได้ไปสวรรค์นะเพราะว่าใจมันเศร้าหมองไง จิตเตสังคลิเขทุกติปาติกังขาก่อนตายถ้าจิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุกติอย่างนี้เป็นต้น เกิดไหม เกิดอีกเหมือนกันนะอ้าวรักษาศีล ศีลสูงสุดให้รักษาจนดีเยี่ยมงามพร้อมไม่ขาดเลยแม้ข้อเดียวเกิดไหม เกิด รักษาทำทานก็เกิดรักษาศีลก็เกิดแล้วทำอะไรไม่เกิด เจริญภาวนาที่เรียกว่าเจริญปัญญา นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าดำริ ดำริถูก เขาเรียกว่าสัมมาดำริหรือดำริที่เป็นสัมมาอย่างนี้ ทีนี้มันก็มาเจรจาพอดำริถูกคิดถูกดำริถูกแล้วมาเจรจาเจรจามันก็จะไม่ขัดกับความหมายของคำว่าเห็นตรงถูกต้องรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริง มันจะไม่ขัดมันจะพูดสอดคล้องใครก็มาพูดว่าโลกว่าง ผมก็ว่ามันว่างทุกเรื่องแม้แต่สิ่งที่คุณพูดก็ว่าง งงเลยไอ้คนบอกโลก กูว่างมึงว่างว่างกันไปหมดก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วมึงกับกู <laughs> เนี่ยมันเป็นประมาณนี้แหละ แต่คนที่เห็น